แม่ไก่ น้ำตาไหลซ้อนลูก เช้าต้องถูกตาเชือดต้องหลังเลือด
สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้นั้นแม่อันดาก็ได้เก็บคลิปบรรยากาศของตลาดสดปราสาทมาฝากพี่ฝากน้องสำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นก็สิเป็นมื้อที่ว่าตรงกับวันแซนโฎนตาเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะว่าในตลาดสดปราสาทของเฮานั้นปีนี้นั้นมีหยังขายแน่บรรยากาศภายในตลาดสิเป็นจังใดนั่นแม่อันดาก็สิพาพี่น้องไปชมนำกันเลยจ้าไปเบิ่งนำกันเลยค่ะพี่น้อง
นี่แม่จะพาเดินรอบตลาดเลยวันนี้ ก่อนได้
ขนมดูด้านในเลยครับ 20 บาทครับ 5 แพ็ค100ครับ
มา เดี๋ยวเราเดินวนกลับคืน เอ้าอัน ยายน้อยขายด้วยเหรอยายน้อยเก็บแล้วบอก นี่ไง <laughs> ยายน้อยหนูเดินหารายได้เสริมก่อนนะ หนูเดินหารายได้เสริมก่อน
ขายเยอะแยะเลย
ยายน้อยขายอะไรอ่ะ
ทุกอย่างเลยจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาถ่ายว่าไม่ได้สั่ง
<laughs> เก็บแล้วแต่ไม่รู้ขึ้นรถหรือยัง ไปดู <laughs> สั่งหอม <laughs> อ่ะไปเดินกลับ ไปซอยไหนก่อนวะของเยอะมากเลย นี่ไปซอยริมก่อนก็ได้ปะ หลบรถ มีน้อยนาด้วย
ถามว่าคน ทำไม แต่ว่า ระตกประน้องเรื่องคนบน
ตอนนี้ขายดีไหมคะ
ขายดีมากเลยค่ะจะหมดแรงแล้ว
ขายดีจะหมดแรงแล้ว กลับ ไปเก็บแรงเยอะๆมาสู้ใหม่ เดินถ่ายคลิปหาไอ้รายได้เสริมก่อน <laughs>
ทำทุกอย่างเลยเก่งแท้
เอาทุกอย่างเลย อัน เนี่ยถ่ายไก่ย่ายก่อน <laughs> เลิกงานแล้วเดินถ่ายคลิปแบบนี้ โอ้
หาหมูกัน
ดูกับข้าวยาย
ข้าวเหนียว10 บาทจ้ะ หลานไม่กินแบบนั้น ไม่กินแบบนี้ไม่กินแบบนั้น
ถือรถด้วยนะ5 แพ็ค100ไปทางนี้อันไปทางนี้เดี๋ยวค่อยเดินวนกลับมา นี่มีพริกแกงด้วย พริกแกงใต้ อันมันเป็นกลิ่นๆอย่างเงี้ย <laughs> โทรศัพท์นี้มันอะไรนะมัน ขยับแรงไม่ได้
ของหนูอ่ะ
อะไร
ก็กดจากหนูอ่ะ มันมีชุดทหารขายด้วยนะ
<laughs> คือเขาทอดใหม่ๆเลยอะ อันของมันเยอะมากเลยเดินไม่รอบหรอก เนี่ยเอาเท่าที่ถ่ายได้พอ ข้างหลังก็มีอีก แต่เบิ้งไปไหน <laughs> อันมาทางนี้อันมา
เออตา
<laughs>
สวัสดีค่ะไหว้เหรอ 6 แพ็คร้อยเลยจ้าเลือกได้ดูได้จ้า
ไป แม่ว่าจะเดินให้ทั่วแต่ว่าเหนื่อยหวาน ไปเดินไป ใช่ปะ ไปทางนี้แหละ
หมวกแดงมีหลายคน โอ้ยหมวกแดงนั่นน่ะ
เอาไปเดินไป ใช่ปะ
มันหมดลูกแล้ว เหลือแต่มันนั่นแหละ แต่ว่ามันก็มี
ชิมได้นะคะหมูกระจกค่ะ
ว่าจะเดินให้ทั่วเดินไม่ทั่วหรอกหวานเหนื่อยว่ะ
ทำไมไม่ทำวันนี้เขาซื้อ
เออพ่อเองอยากกินข้าวต้มไม่ได้ซื้อให้เลย อันนี้ไงข้าวทิพย์ มีข้าวทิพย์ด้วย เอาเดินไป ไปเดินไป พ่อเก็บของยังไม่เสร็จหรอกมั้ง มีใครเอาขนมเขา ตาเจริญ ยี่จ๋า เขารู้ว่าถ่ายคลิปนั่นนี่ก็จ๋าอย่างม้วน
ก็ใช่ไง
อุ๊ย ต้องเปิดไฟเพราะมองไม่เห็นคน
ปากโคโรร้ายมาก
ต้องเปิดไฟแล้วเนี่ยถ่ายตาเจริญไม่เห็นน่ะ
นี่เป็นยองหรือเปล่า
เนี่ยแม่ถ่ายเอาร้านป้าตรึมก่อน
เขาไปกันหมดแล้ว
<laughs> ป้าตรึมจะเห็นตัวเองไหม
ไม่ได้เป็นเพื่อนเรา
เต๋ หนูเห็นเฟซพี่อยู่
นี่ไงใจ
ไหน
นี่ไง
อ๋อยายใจซื้อของ
ดีใจซื้อของไปแทนโอกาสแม่ซื้อกิน แทนได้ไหม
ข้าวเหนียวสังขยา จะกินเหรอ
มีแต่เหรียญ มันมีแต่เหรียญ
ในส่วนของคลิปนั้นข่อยได้ถ่ายไว้ตั้งแต่มื้อวานผุนเด้ค่ะพี่น้อง มื้อวานที่แม่อันดาว่านั่นก็คือวันเสาร์สำหรับวันเสาร์นี่ก็จะเป็นมื้อวันจ่ายเนาะจ้า เดี๋ยวมื้อวันที่ว่าเขาเจ้าแซนโฎนตาอีหลี มื้อที่ว่าเขาเจ้าพากันเซ่นไหว้นั่นแม่อันดาก็มีคลิปมาฝากพี่ฝากน้องอีกเด้อค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนจังค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ